เรากำลังพาทุกคนไปเจาะลึกฮาลาลมหานคร 2025 กับปรากฏการณ์นักเตะจากหมอนทองวิทยาที่คว้าหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
ฮาลาลมหานคร
ครั้งนี้พวกเขาและโค้ชจะมาพร้อมรถขนฝัน สู่งานฮาลาลมหานคร by TMTA ณ ซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์กรุงเทพมหานคร มากกว่าการได้พูดคุยเจาะลึกกับหัวใจนักสู้บนเส้นทางฝัน เราได้ฟังโค้ชและน้องๆแบ่งปันกำลังใจ พลังขับเคลื่อนของทุกหัวใจสู่เส้นชัยของตัวเอง
แล้ววันนั้นน่ะอาจารย์สกลที่นั่งข้างเราเนี่ยหรือโค้ชยอกเนี่ยบอกอะไรเราบ้างว่าลงไปให้ทำอะไรบ้าง
ก็มีสมาธิในเกมครับมุ่งมั่น
นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเรื่องฟุตบอล เรื่องราวของนักเตะจากหมอนทองวิทยา คืออีกหนึ่งบทพิสูจน์ว่า เมื่อหัวใจเปี่ยมด้วยศรัทธา ความมุ่งมั่นทุ่มเท ความฝันก็กลายเป็นจริงได้
แถวเก่าๆที่เขาพานักเรียนตระเวนแข่งไปทั่วประเทศเขาก็เป็นเจ้าของแล้วก็ขับด้วยตัวเองเพื่อดูแลนักเรียนนักกีฬาเหล่านี้
นะครับเป็นแรงสำคัญให้กับ พวกเราทุกคนขอเสียงตบมือให้อาจารย์ทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เพราะในทุกฝีก้าวของพวกเขาคือพลังบริสุทธิ์จากครอบครัว ชุมชน และโค้ชผู้เชื่อมั่น คือรถขนฝัน ที่บรรทุกความพยายาม ความเสียสละและความหวัง TMTA และ INPRAYGROUND จึงไม่เพียงเป็นแค่ผู้เผยแพร่เรื่องราวนี้ แต่เป็นผู้สานต่อสะพานแห่งแรงบันดาลใจ ระหว่างคนตัวเล็กในพื้นที่ห่างไกล กับหัวใจที่ยิ่งใหญ่ในมหานคร
สแควร์แห่งนี้งานฮาลาลมหานครติดต่อกันมา 5 ปีแล้ว
ฮาลาลมหานคร ฮาลาลมหานคร
เพราะชัยชนะที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องของการทำประตู แต่คือการที่เราทุกคนได้ขยับเข้าใกล้เป้าหมายของชีวิตที่อัลลอฮ์ทรงวางไว้ให้เราร่วมกันพิชิต อินชาอัลลอฮ์
ที่มันเป็นประโยชน์ชอบกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์
ฮาลาลมหานคร